สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับที่ช่อง YouTube เช่นเคย เช้านี้ เป็นวันเสาร์นะครับหลายๆท่านก็หยุดงานพอหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะหลายๆท่านก็ทำงานนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเช้านี้ก็ขอบารมีของครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านนะฮะดลบันดาลให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับ ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงมา ทำวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมถือว่าผมแชร์ประสบการณ์นะครับ หรือแชร์วัตถุมงคล ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็แชร์ภาพนะฮะแชร์แนวคิดแชร์วิธีการที่ผมสะสมนะครับเอามาให้กับพี่น้องได้ชม ว่าวัตถุมงคลที่ผมแชร์มาให้ท่านได้ชมนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรธรรมชาติเป็นอย่างไร ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆเป็นหลักนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมมีที่มาที่ไปชัดเจนและก็มีธรรมชาติความเก่าถึงยุค ทุกชิ้นนะครับ ดังนั้นผมถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาเป็นครั้งแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้เนี่ยนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมทำออกมาเป็นประจำพี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะทักทายผมมาก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ จดไม่ทันก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอผมแปะเบอร์โทรแปะ QR code หรือแปะเบอร์ไลน์ไว้ท่านสามารถสแกนหรือว่าสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับหมายเหตุไม่ตอบเก๊แท้ ทุกกรณีนะครับเข้าสู่เรื่องราววันนี้ ผมจะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับแห่งวัดโฆสิตารามมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องครับหลวงพ่อกวยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระคณาจารย์นะครับที่ได้รับความเคารพความศรัทธา มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อกวยนะครับ ดังนั้นเมื่อมีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านเยอะนะครับ วัตถุมงคล ที่ท่านสร้างออกมานี่เยอะด้วยไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ เป็นพระเครื่องที่เขาชี้ตำหนิกันอย่างเดียวนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ชาวบ้านเอาไปให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ก็มีท่านสร้างให้เป็นกรณีพิเศษต่อ บุคคลนั้นก็มีนะครับ มีหลากหลายอย่างเนื่องจากว่าท่านเป็นที่พึ่งทางด้านจิต ทางด้านจิตใจ แก่บรรดาศิษย์ทั้งหลายนะครับ แก่บรรดาผู้ที่เคารพศรัทธาท่านนะครับ ชาวบ้านเขาเอาอะไรไปให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกหรือว่าไปจารเนี่ย ท่านก็จารให้นะครับเพราะท่าน เป็นคนที่ชอบ เป็นพระที่ชอบในเรื่อง เหล่านี้อยู่แล้วนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับ การภาวนานะการภาวนาจิต เพ่งภาวนาอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จึงเป็นพระที่มีสมาธิจิตที่สูงมากมีพลังจิตที่สูงมากนะครับวัตถุมงคลที่สร้างออกมาหลากหลายรูปแบบสร้างออกมารายวันนะครับ วันนี้ผมจะได้นำเอา วัตถุมงคลชิ้นนี้ของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชมหลวงพ่อกวยไม่ได้สร้างหรอกครับอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อกวยไม่ได้สร้าง แต่ว่าด้วยความเคารพความศรัทธา ของบรรดาศิษย์นะครับ ที่ถือว่าท่าน เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ก็เลยเอาวัตถุ เอาสิ่งของเหล่านี้เครื่องใช้ไม้สอยเหล่านี้นะครับ เอาไปให้อธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็เก็บเป็น ของที่เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะครับของที่เขาใช้มาเนี่ยนะครับของที่เขาใช้มา เอามาให้หลวงพ่อกวยท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกและลงเหล็กจานให้นะครับ อันนี้ลูกคิดโบราณลูกคิด สมัยก่อนโน้นนะครับสมัยเป็นเด็กเนี่ยผมก็เห็นเขาคิดอย่างนี้นะแต่ว่าผมคิดไม่เป็นหรอกนะครับ คิดไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นของคนจีนเขานะครับก็เห็นเขาคิดอยู่สมัยก่อนโน้นสมัยที่ตอนผมเป็นเด็กนะเห็นอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ใช้อย่างนี้กันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ตระกูล ของคณบดีที่ตาคลีนะครับ แล้วก็ ท่านที่เก็บรักษาสิ่งนี้ไว้เนี่ยเป็นลูกศิษย์นะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ ทำบุญกับหลวงพ่อกวยเยอะทำบุญกับวัดโฆสิตารามเยอะนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคล อะไรที่มันหายากๆยากๆอยู่ที่บ้านเนี่ยเยอะสำหรับของหลวงพ่อกวยนะ แล้วชิ้นนี้ก็เหมือนกัน ชิ้นนี้ก็เป็นของที่บ้านของท่านที่ท่านเก็บรักษามานะฮะ เอามาดูว่าเป็นหลวงพ่อกวยยังไงนะครับ ตรงนี้ ลายมือหลวงพ่อกวยท่านจารอักขระไว้เต็มเลยนะครับ นี่ นะครับ ท่านลงเหล็กจานไว้เต็ม ดูลายมือหลวงพ่อกวยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ เนี่ยลายมือจานของท่านนะครับ ลายมือจานยันของหลวงพ่อกวย ไม้เก่านะครับ ไม้เก่ามาก บางทีนี่ของพวกนี้นะ เราไม่เคยเห็นนะครับว่าหลวงพ่อท่านจะอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้นะครับ ท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้ เดี๋ยวดูนะครับ ขอเอามาแชร์ให้ท่านได้ชม สั้นๆไม่ยาวนะครับไม่ยาว แต่อยากให้ชมนะครับนี่ เห็นไหมครับหลวงพ่อกวยท่านลงเหล็กจานไว้ให้ และลายมือของท่านเนี่ยดูลายมือของท่านเนี่ยสวยงามมากนะครับ ประวัติก็ คือหลวงพ่อกวยนั่นแหละครับนะครับประวัติก็คือหลวงพ่อกวยนะ ตรงนี้ก็ท่านจารย์คำว่าอาสังวิสุโรปุสาภูพะไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะพระกาสะนะครับ จะพระกาสะ แล้วก็อะไรมั่งไม่รู้นะจารไว้เยอะมากแต่ลายมือของท่านนี้ต้องบอกว่า สวยจริงๆนะครับลายมือจานอักขระเนี่ยนะครับ บ่งบอกถึงว่าท่านจารทุกวันนะถ้ายิ่งท่านบรรจงด้วยโอ้โหนี่อย่างก็ลายมือพิมพ์เลยนะครับ อย่างก็เป็นตัวพิมพ์เอาเลยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นลายมือที่ท่านจารอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ นะครับ อ๋อ แล้ว บริเวณเนี้ยเป็นอักษรจีนนะเป็นอักษรตัวจีนนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องใช้ไม้สอยของเขาของคนโบราณสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าลูกคิดนะครับไอ้ผมก็คิดไม่เป็นหรอกนะครับแต่ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่นะฮะ อันนี้ผมเก็บไว้ในฐานะว่าเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้นะครับ ผมก็เลยเก็บไว้แล้วก็เช่าบูชาไว้ เพื่อที่จะสืบสานต่อนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นการจานยัน เนี่ย รอยลายมือจานหลวงพ่อกวยนะครับ มันเห็นยากเนาะ จานยันตุ๊กตาจานยันตุ๊กตาเป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ อันนี้เป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับที่ท่านจานไว้ให้ เนี่ยลายมือหลวงพ่อกวยนะครับ จานยันไว้เต็มเลยนะครับ อักษรจีน ถือว่าเป็นของ ที่มีมงคลมากๆนะครับ อย่างนี้ต่อไปเราก็จะไม่เห็นแล้วนะครับเพราะเครื่องลูกคิดลูกอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่หายากในปัจจุบันแล้วนะครับเขาเลิกใช้ไปนานแล้วนะครับ เลิกใช้ไปนานแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือ ท่านเจ้าของเขาเก็บไว้เขาเก็บไว้พร้อมกับให้หลวงพ่อกวยท่านจารให้นะครับ และที่ฐานจิตปลุกเสกเป็นของ ที่เป็นของเป็นมงคล นะเป็นของ มงคล ประจำบ้านนะครับ จานยันไว้เต็ม <laughs> จานยันไว้เต็มนี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นของที่หายากจริงๆนะครับ เนี่ยแบบนี้หลวงพ่อกวยท่านไม่ได้สร้างหรอกนะฮะแต่ว่า พวกลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านนะครับ นำสิ่งเหล่านี้ เอาไปให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกและก็ลงเหล็กยานไว้ให้นะครับหลวงพ่อท่านก็เต็มใจเมตตาจารให้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับลูกศิษย์ก็เก็บไว้เป็นสิริมงคลนะครับเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและตัวเองนะครับนี่แบบนี้ ก็ บ่งบอกถึงความเคารพความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยพระภิกษุองค์หนึ่งนะครับพระภิกษุองค์หนึ่งเนี่ยที่ ลูกศิษย์ลูกหาจะเดินทางไปหาและต้องการวัตถุมงคลต้องการลายมือต้องการอะไรที่ผ่านมือท่านเก็บไว้เป็นมงคลกับบ้านกับครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่า ความศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อท่านนั้นล้นเหลือเลยทีเดียวนะครับไม่งั้นไม่เก็บมาไว้ขนาดนี้หรอกนะครับไม่งั้นไม่เก็บเอาไว้นะครับ เขาถือว่า ของเหล่านี้เป็นของมงคลนะมีความเคารพมีความศรัทธาเปรียบเสมือนกับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นะถือว่าบารมีของท่านนี่สูงมากนะครับ และปัจจุบันนี้ ญาติโยมหรือบรรดาสานุศิษย์ยุคหลังๆเนี่ยนะครับ ก็ได้ประจักษ์ถึงปาฏิหาริย์ได้ ประจักษ์ถึง ความเข้มขลังของหลวงพ่อจากวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสร้างไว้ประสบการณ์เพียบ นะครับ อย่างเช่นรูปถ่ายรูปนี้ นะรูปถ่ายรูปนี้ รูปถ่ายรูปนี้มีหลากหลายขนาดนะครับ นะมีหลากหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ขนาดบูชานะครับแบบนี้เป็นรูปขนาดบูชานะครับ สร้างถ่ายเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2509 นะครับปีพ.ศ. 2509 เนี่ย ก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพประมาณสัก 11-12 ปีนะครับเนี่ยก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพประมาณ 11-12 ปีนะ ถ่ายภาพนี้ถ่ายจากห้องภาพเนรมิต อำเภอสรรคบุรีนะครับ เป็นห้องภาพเก่าในสมัยก่อนนู้นนะปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่านะฮะห้องภาพเนรมิตนะครับนี่ตัวหนังสือจะนูนๆแบบนี้เลยนะสมัยผมบวชเป็นเณรไปถ่ายรูปที่อำเภอท่าตะโกนะ ภาพผมก็มีนูนๆแบบเนี้ยนะแต่ถ่ายภาพเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2518 19 18 19เนี้ยก็จะมีภาพนูนๆอย่างเงี้ยเป็นภาพยี่ห้อของห้องภาพนะฮะเป็นห้องภาพ ตอนนั้นห้องภาพอะไรนะที่อำเภอท่าตะโกจำไม่ได้ <laughs> นะครับเป็นอย่างเงี้ยแต่อยู่ในรูปที่ตอนผมเป็นเณรนะผมก็ยังมีอยู่นะรูปตอนเป็นเณรก็ยังมีนะ ก็ถ่ายแบบนี้นะครับนะถ่ายแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่ก่อนยังไม่รู้จักหลวงพ่อกวยตอนที่ผมเป็นเณรพ.ศ. 2516 17เนี่ยนะครับ17 18 19เนี่ยไม่รู้จักหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ที่ได้ยินชื่อมากๆก็คือหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ยนะ คือได้ยินเลยพวกนี้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันพวกนี้ผมได้ยินนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่แหวนพวกนี้ผมได้ยินแต่หลวงพ่อกวยเนี่ยผมเพิ่งมารู้จักเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2530 31 32นี่เองมั้ง นะครับ เนี่ยรู้จักตอนนั้นอ่ะแล้ววัตถุมงคลของท่านก็มีราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับไม่ได้สนใจ วัตถุมงคลของท่านตอนนั้นก็ราคาหลักร้อยอ่ะนะฮะหลักร้อยแต่ไม่ได้สนใจเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ขึ้นหลักล้านหลักแสนทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่ารูปหลวงพ่อกวยรูปนี้นะฮะ ถ่ายมาจาก ห้องภาพ เนรมิตอำเภอสรรคบุรี บางภาพนี้ก็เห็นมีภาพจากห้องภาพ วัฒนาจากอำเภออินบุรีก็มีนะครับ หลายๆจากห้องภาพที่เขาอัดมานี่นะครับแต่ภาพนี้เป็นห้องภาพของ ห้องภาพเนรมิตนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับแล้วก็มีตาวัดนะครับอันนี้ผมก็ได้มาจากเนี่ยตระกูลเดียวกับเครื่องคิดเลขนี่แหละนะฮะลูกคิดนี่แหละนะครับตระกูลเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อกวย ดูหน้าตาของท่านนะฮะแววตาของท่านนะครับ ภาพชัดเจนนะครับ นี่ภาพชัดเจนมากนะครับ เป็นภาพถ่ายปีพ.ศ. 2509กรอบรูปนี่เก่ามากนะครับเก่า เนี่ยเป็นกรอบเก่าๆแบบนี้นะครับ เป็นกรอบเก่าๆแบบนี้ เนี่ย รูปของหลวงพ่อกวยนี่มีประสบการณ์สูงนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง แม้กระทั่งคนเอาภาพของท่านห้อยคอไปเนี่ยนะครับเป็นภาพเล็กๆห้อยคอไปเนี่ย ไปถูกยิงนะยิงไม่เข้าเลยนะครับยิงไม่เข้าเลยออกข่าวหนังสือพิมพ์ก็หลายครั้งนะครับ ยิงไม่เข้าด้วยนะครับทั้งที่ภาพนั้นก็ไม่ได้ทันหลวงพ่อกวยในยุคหลังๆนี่เองนะเป็นภาพยุคหลังๆเนี่ยโดนยิงไม่เข้ามีรูปหลวงพ่อกวยอยู่รูปเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกวยท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกรูปต้นแบบไว้นะจะก๊อปปี้สักกี่ครั้งความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเพราะว่า ถ่ายออกมาจากรูปที่หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกไว้นะครับ แบบเดียวกับหลวงพ่อโมนะฮะใครจะก๊อปภาพท่านไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ เปรียบเสมือนว่าท่านได้ปลุกเสกไว้ตั้งแต่รูปแรกนะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นภาพเก่านะครับภาพหลวงพ่อกวยมีประสบการณ์สูงนะครับ แล้วก็อย่างเช่นภาพ ยุคแรกๆของท่านนี่ราคาหลักหลายแสนนะครับ เป็นภาพที่แพงที่สุดของพระเกจิในยุคปีพ.ศ. 2500 ขึ้นมานี้นะครับภาพหลวงพ่อกวยนี่แพงที่สุดแล้วนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับราคาหลายแสนนะภาพ เป็นภาพยุคต้นของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ นี่ เก่าจริงนะครับภาพอันนี้เป็นภาพแท้ๆเลยนะครับเป็นภาพแท้ๆเลยนะครับ นี่ นะครับ ภาพปีพ.ศ. 2509 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพเล็กๆก็ได้มาจากที่เดียวกันนะครับได้มาจากที่เดียวกันทั้งลูกชิดทั้งภาพนี้อันนี้เป็นภาพขนาดเล็ก ขนาดห้อยคอนะครับ ขนาดห้อยคอ ภาพนี้ก็เป็นภาพ จากห้องภาพ เนรมิตเหมือนกันนะครับอำเภอสรรคบุรีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ภาพนี้นะครับ เป็นภาพขนาดเล็กนะครับ เป็นภาพขนาดเล็กที่ มีประสบการณ์สูงนะครับภาพแบบนี้นะครับห้อยคอนี่ ต้องบอกว่า เป็นสิริมงคลกับตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ เขาอัดกรอบไว้นานมากแล้วก็อยู่ในห้องของท่านนี้แหละครับอายุท่าน90ปีแล้วนะครับ ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับ เจ้าของเนี่ยนะฮะเจ้าของเนี่ยนะครับได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะท่านเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็ทำบุญเยอะด้วยนะครับทำบุญเยอะด้วยนะครับ ภาพนี้ ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่เป็นภาพเดียวกันกับภาพใหญ่เนี่ยเป็นภาพเดียวกันกับภาพบูชานี่แหละครับ แต่เป็นขนาดเล็กนะฮะจากห้องภาพเนรมิตนะฮะ อำเภอสรรคบุรีแบบเดียวกันนะครับ ผมนำมารีวิวให้ท่านได้ชมแบบสั้นๆเพื่อ เป็นการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดก็ดีเป็นวัตถุมงคลชนิดอื่นๆก็ดีผมก็นำมาให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ นำมาให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นวันนี้นำภาพปีพ.ศ. 2509 ขนาดบูชาขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดห้อยคอ จากห้องภาพนิรมิตนะครับเอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้แหละครับ แล้วก็ยังได้เอา ลูกคิด ลูกคิดลูกดีดลูกคิดอะไร ลูกคิดใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ยนะ เอามาให้ท่านได้ชมแล้วก็ มีลายมือรอยลายมือจานหลวงพ่อกวยเต็มนะครับ มาเต็มฟอร์มเลยนะครับ เนี่ยลายมือของท่านที่จานไว้นี่เต็มฟอร์มนะ เต็มฟอร์มนะครับนี่จานเต็มเลยเนี่ยลายมือหลวงพ่อกวยนะครับ ลายมือหลวงพ่อกวย นี่แล้วฝั่งนี้ เดี๋ยวตะแคงหน่อยนี่นะให้ดูตะแคงหน่อยนะครับ นี่จานยันตุ๊กตา <laughs> เป็นการจานยันตุ๊กตาไว้นะครับ เนี่ยนะครับลายมือหลวงพ่อกวยจานไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับถือว่าเป็นมงคลสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่นำมาให้ท่านได้ชมในวันนี้นะครับเป็นของเก่าเก็บนะเป็นของเก่าเก็บ ที่จะต้องเก็บรักษาไว้ต่อไปให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่าเนี่ยหลวงพ่อกวยท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกให้ทุกอย่างนั่นแหละนะครับญาติโยมเอาไปให้ท่านอธิษฐานจิตหรือให้ท่านจารย์ท่านก็ จารย์ให้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือเอามาให้ท่านได้ชมเพื่อเป็นหลักฐานว่า ไม่ใช่เฉพาะที่ไปชี้ตำหนิกันนะที่ยังไม่เคยเห็นอีกเยอะยังไม่เคยเห็นอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ย วัตถุมงคลของท่านไม่ได้มีอยู่ในแค่ในหนังสืออย่างเดียวยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกเยอะประมาณนี้ พี่น้องครับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นวิดีโอที่ผมรีวิววัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยให้ท่านได้ชมสั้นๆว่า มีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าหนังสือจะรู้จักไม่รู้จักเซียนจะรู้จักไม่รู้จักเนี่ย แต่ผมได้ประวัติมาชัดเจนมีหลักฐานยืนยันชัดเจนเนี่ยผมก็เอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำ พี่น้องท่านใดถ้า อยากจะพูดคุยกับผมนะครับก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะฮะจดไม่ทันก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทร ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
คะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง